ค่ะ จากที่ได้ลงพื้นที่นะคะ เยี่ยมบ้านเด็กกับครูประจำชั้นนะคะ เราก็พบปัญหาว่า เด็กส่วนใหญ่อะค่ะ ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะคะ เขาก็จะอยู่กับปู่ย่าตายาย ซึ่งบางทีปู่ย่าปู่ย่าตายายก็ต้องไป ทำงานนะคะทำไร่ทำนา ก็ไม่มีเวลาดูแลได้อย่างเต็มที่นะคะ ก็ เด็กส่วนใหญ่ก็เลยอยู่กับมือถือ ทางโรงเรียนเจอปัญหาเหล่านี้ค่ะ ก็ได้นำมาปรึกษากับคณะกรรมการสถานศึกษานะคะ คณะครูเพื่อที่จะดำเนินการแก้ปัญหา จนเกิดเป็นนวัตกรรมขึ้นมาตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่า บี ที พี Happy Model นะคะ B นะคะ Brain Development เป็นการพัฒนาสมอง การพัฒนาสมองของเรานะคะ ก็จะมีกิจกรรมก็คือกิจกรรม บี บี แอล นะคะ การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ท่องสูตรคูณนะคะ การนับเลขจินตคณิต ส่วนตัวต่อไปนะคะ T Take a Healthy Lunch ตรงนี้ค่ะ เราได้ศึกษาข้อมูลแล้วก็ดูสำหรับอาหารนะคะ จากไทย SchoolLunch นะคะ ของกองทุนอาหารกลางวันนะคะ เพื่อที่จะนำเมนูอาหารนะคะ มาให้แม่ครัวที่นี่ประกอบอาหารให้เด็ก ให้ได้รับสารอาหารครบถ้วนนะคะ ตามหลักโภชนาการ ค่ะ ซึ่งเราก็จะ ให้เด็กนักเรียนได้ทานได้อย่างเต็มที่เต็มอิ่มนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีอาหารเสริมนมนะคะ ที่จะให้เด็กได้รับประทานด้วยนะคะ ตัวสุดท้ายก็จะเป็น P นะคะ Physical Activity Development นะคะ เป็นกิจกรรมที่ เกี่ยวกับพัฒนาทางด้านร่างกายนะคะ ก็จะมีกิจกรรมพละศึกษา ในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ กิจกรรมการละเล่นพื้นบ้านนะคะ กิจกรรมการเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ บี บี แอล นะคะทำให้เด็กได้พัฒนาในเรื่องของกล้ามเนื้อ คิดว่านวัตกรรมตัวนี้นะคะ จะสามารถ พัฒนาสุขภาวะของนักเรียนโรงเรียนบ้านตาลพร้าได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เราจะดำเนินการ นวัตกรรมตัวนี้ไปอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อพัฒนาสุขภาวะของของนักเรียนให้ดีขึ้น เมื่อเด็กมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีนะคะ ก็ส่งผลในด้านของการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะ มีสมาธิในการที่จะเรียนรู้มากขึ้นค่ะ ก็ทำให้ การเรียนของโรงเรียนดีขึ้นด้วยค่ะ
ทางครูนะครับให้ความร่วมมือ นะครับกับคณะกรรมการสถานศึกษานะครับเวลาจะมี ประชุมทีไรก็จะเรียกคณะกรรมการนะครับมาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเด็กนะครับ การเรียนการสอนทุกครั้งนะครับเรื่องการ กินนะครับ อาหารนะครับเขาดูแลอย่างดีนะครับ เรื่องอ้วนเรื่องผอมเขาควบคุมนะครับทางโรงเรียนนั้นควบคุมอย่างดีนะครับ มีการเอาใจใส่ดูแลนะครับทางโรงเรียนนะครับ เกี่ยวกับการกินกันควบคุมนะครับคือว่าเด็กนั้นนะครับถ้ากินดีอยู่ดีก็มีสุขภาพที่ดีนะครับครับก็มีพลานามัยที่ดีครับร่างกายแข็งแรงนะครับ เด็กฉลาดขึ้นนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวราชยาทับชูค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าไอซ์ค่ะ หนูเรียนอยู่ชั้นป หก ค่ะ ครูให้กินข้าวเยอะๆค่ะ ออกกำลังกาย กินพวกผลไม้ของหวานค่ะ หนูได้ ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงค่ะ แล้วปรากฏว่าหนูพบว่าหนูอยู่ในเกณฑ์ผอม ครูก็เลยให้กิน ข้าวมากขึ้นค่ะ กินของหวาน ตอนนี้หนูรู้สึกแข็งแรงค่ะ แล้วน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นมาสามโลค่ะ
ในส่วนของการดำเนินงานของเขตนะครับที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาวะ ของนักเรียนนะครับเราก็ทำกันอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอหลากหลายกิจกรรมนะครับทางเขตพื้นที่เองก็ส่งเสริมสนับสนุนให้โรงเรียนนะจัดอาหารกลางวันโดยใช้โปรแกรมนะครับในเมนูของไทย SchoolLunch เสริมในส่วนของโรงเรียนให้ เก็บข้อมูลพื้นฐานของนักเรียนนะครับที่ประสบปัญหาภาวะทุพโภชนาการ นะครับ ตรวจสอบติดตามในส่วนของร้านค้าที่ขายขนมในโรงเรียนนะครับแจ้งมาตรการไปยังโรงเรียนในส่วนของการห้ามจำหน่ายทั้งน้ำอัดลมทั้งลูกอมนะครับแล้วก็แจ้งมาตรการไปยังโรงเรียนในส่วนของการดูแลอาคารสถานที่เกี่ยวกับโรงอาหารนะครับแล้วก็รวมทั้งภาชนะแล้วก็อุปกรณ์ นะอันนี้เป็นกิจกรรมที่ทางเขตพื้นที่ได้สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้โรงเรียนเนี่ยได้ทำอย่างต่อเนื่องนะครับจากการดำเนินงานของเขตเองนะก็ทำให้ทางคณะครูผู้บริหารแล้วก็โรงเรียนเกิดความตระหนักก็ทำให้โรงเรียนเกิดกิจกรรมในส่วนของการเยี่ยมบ้าน นะครับเพื่อลงไปพูดคุยกับผู้ปกครองนะครับสอบถามถึงอาหารการกินนะครับของนักเรียน นะครับสอบถามถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะก็ทำให้โรงเรียนนะครับเกิดแนวคิดในการแก้ปัญหา เกิดการพัฒนานวัตกรรม